สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยได้ยินความเชื่อโบราณเก่าๆที่เล่าสืบต่อกันมาบ้างไหมคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องความเชื่อโบราณของทั้งสิบประเทศในอาเซียนค่ะ ซึ่งได้แก่มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน อินโดนีเซีย พม่า กัมพูชา เวียดนาม ลาว สิงคโปร์ และไทยค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง เชื่อว่าอีกาเป็นสัญลักษณ์แห่งกรรมและบรรพบุรุษ การให้อาหารแก่เหล่านกกาจึงเสมือนการส่งมอบอาหาร บรรเทาความหิวโหยให้กับวิญญาณบรรพบุรุษ ตัวอย่างที่สอง ให้หญิงตั้งครรภ์ดูปรากฏการณ์สุริยุปราคา เพราะภูตผีปีศาจกำลังครอบงำดวงอาทิตย์ หากหญิงท้องออกมานอกเคหสถานจะรับความชั่วร้ายและเป็นภัยต่อทารกที่อาจเกิดมาไม่สมประกอบ ตัวอย่างที่หนึ่ง เวลาย้ายบ้านใหม่ หัวหน้าครอบครัวต้องนำข้าวสารและเกลือเข้าสู่บ้านหลังใหม่เป็นอันดับแรก เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวเป็นไปได้อย่างราบรื่น มีความสุข มั่งคั่ง และไม่อดอยาก ตัวอย่างที่สอง คนที่ทำกระจกแตกจะต้องทนทุกข์กับความโชคร้ายต่อเนื่องนานเจ็ดปี และควรนำกระจกที่แตกไปทิ้งให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้คนในบ้านได้รับผลกระทบไปด้วย เหมือนกับการซ้อนกระถางต้นไม้ต่อๆกันหลายใบที่จะทำให้ครอบครัวโชคร้ายเป็นเวลานานหลายปี
หนึ่ง เชื่อกันว่าไม่ควรออกไปเล่นนอกบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะวิญญาณร้ายจะตามกลับมาที่บ้านและทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับเคราะห์ร้ายค่ะ สอง เชื่อกันว่าเลขสี่เป็นเลขอัปมงคล ซึ่งหมายถึงความตายและความโชคร้าย ต่างจากเลขแปดที่เป็นเลขมงคล ซึ่งหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองและความโชคดีค่ะ หนึ่ง เชื่อกันว่าไม่ควรสร้างสระว่ายน้ำภายในบ้าน เพราะจะทำให้ครอบครัวมีความทุกข์ และเมื่อเวลาย้ายบ้านใหม่ ควรนำดินจากสวนบ้านหลังเดิม ติดตัวไปโปรยรอบๆบ้านหลังใหม่ เพื่อให้ใช้ชีวิตในบ้านใหม่ได้อย่างราบรื่นสงบสุขค่ะ สอง การนำหอมแดง พริกแดง และขมิ้นแห้งมัดรวมกันใส่ห่อ แล้วนำไปแขวนไว้เหนือบานประตู จะทำให้ช่วยป้องกันครอบครัวจากมนต์ดำไสยศาสตร์ได้ค่ะ
หนึ่งเชื่อกันว่าเดินลอดใต้บันไดทำให้สูญเสียพลังชีวิต เช่นเดียวกันกับการลอดราวตากผ้าหรือว่าโสมของผู้หญิงแขวนอยู่ สอง อย่าใช้ทัพพีเคาะหม้อหลังนำลงไปคนในแกงที่กำลังต้ม การกระทำดังกล่าวถือว่าไม่สุภาพอย่างแรง เทียบเท่าได้กับการตีศีรษะของของพ่อแม่ หนึ่ง หากตอนเด็กๆ แอบปัสสาวะรดธรณีประตู เมื่อโตขึ้นจนถึงวัยแต่งงาน ในวันวิวาห์จะมีฝนฟ้าคะนองตกหนักที่สำคัญ ตลอดชีวิตการแต่งงานจะไม่ราบรื่นดั่งใจคิด สอง หากเห็นงูจงอางเลื้อยตัดหน้าถือเป็นเหตุเตือนภัย ว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น และผู้เห็นไม่ควรใช้ถนนเส้นนั้น
มีความเชื่อว่าทุกหนทุกแห่งมีเทพเจ้าสถิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าดิน เทพเจ้าน้ำ หรือเทพเจ้าอื่นๆ ดังนั้นนอกจากวัด ศาลาประชาคม หรือแท่นบูชาจักรพรรดิในอดีต ก็ยังมีการตั้งแท่นบูชาเทพเจ้ากระจายอยู่โดยทั่วไปค่ะ มีความเชื่อกันว่านาคเป็นผู้บันดาลให้เกิดธรรมชาติ ความมั่นคง ซึ่งปรากฏในตำนานต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าแห่งดินและน้ำ จึงเป็นตัวแทนของกลุ่มชนพื้นเมืองที่มีความเชื่อร่วมกัน เนื่องจากอาศัยและพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลักการในการดำรงชีวิตค่ะ
ห้ามเหยียบกระดาษเงินกระดาษทองที่เผาในพิธีโป๊งเต๊ะ เพราะจะถูกวิญญาณเข้าสิง สอง ก่อนเข้าพักในโรงแรมหรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง ควรเคาะประตูขออนุญาตวิญญาณที่อาจจะสิงสถิตอยู่ภายในห้อง จะได้ไม่โกรธและออกมาหลอกหลอนผู้ที่มาเยือน ตุ๊กแกร้องตอนกลางวันถือเป็นลางร้ายบอกเหตุเพราะคนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วคอยอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภยันตราย สอง ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดสิ่งอัปมงคลในชีวิต ทำให้ร้านตัดผมหลายร้านมัธยมหยุดทำการวันพุธ